ให้น้องวัวให้น้องวัวหน่อยเดี๋ยวน้องวัวน้องวัวได้โต
ครับครับน้อง
นี่นี่ ตอนนี้รู้สึกเหมือน
แต่ผมกินบุฟเฟ่ต์น้อยผมกิน à la carte
ผมก็ด้วย
ครับ
น้องเสืออยากกินอะไรลูก
กินไม่ไหว
อร่อยไหม
น้
องอยากไม่อยากกินบุฟเฟ่ต์
กิน à la carte ครั้งหนึ่งที่หนักๆมันเป็นบุฟเฟ่ต์ปลาแซลมอน
เมื่อคืนนอนดึก
ต้องฉ่
กี่โมงแล้วอะ
ฉ่ำๆคือมันจะมีแบบนะขอบคออะเล็กๆเห็นปะติดออกยากมาก
ใช่ใช่ กินหน่อยกินนิดนึงเดี๋ยวตอนกลางคืนหิว
ข้างหลังอ่ะ
คอมเยอะ
อ๋อไม่ของพี่เกี่ยวมันมาเพราะไอ้นี่เล่นเวทแล้วเก่ง
อ๋อไม่
ทำไม
ได้ออกมาอยู่นานแล้วนะออกมาพิสูจน์ตัวเอง
เออรู้แล้ว
มีมีปีหนึ่ง
เชียงใหม่กับลำพูนใกล้กัน
จริง
ครึ่งชั่วโมง
ลมลุกคลุกคลานอ่ะ
ยินนะ
ฮะ งอแงอะไร
งองแง
มึงมึงต้องเปิดอันนี้ไง
ไม่ได้ยินอ่ะ
ก็มึงปิดไว้อย่างเงี้ยมันจะได้ยิน
มันหายไปในข้างหนึ่งเลยอ่ะ
หาย
ไม่
อ๋อได้ยิน
หาย
ฮะ
เราที่เราเรื่องไม่มีอะไร
อะไรนะ
ไม่มีอะไร
ผมคุยกับมันอะตั้งแต่ตอนแรกอะจนตอนเนี้ยยังไม่เข้าใจหมดเลยว่ามันต้องการจะบอกอะไร ไม่ต้องงงเลยทุกคน
ดูแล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 เข้าใจเข้าใจพี่เข้าใจน้องพี่เข้าใจ
อ๋อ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 
พี่เข้าใจพี่เข้าใจพี่เข้าใจ
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะโอ้โอ้โอ้